ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
ส่วนซิโก้ให้พูดถึงเรื่องของซิโก้การทำทีมของทีมชาติไทยกันบ้างดีกว่าหลังจากพานักเตะชุด U23 กลับมาถึงไทย
เขากลับมาแล้วนะฮะ
ครับ
แม้ว่าไม่ผ่านการแข่งขันรอบแรกเนี่ย
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็ได้รับการชื่นชมโดยเฉพาะแฟนฟุตบอลคือบอลอาจจะไม่ชนะแต่ว่าชนะใจคนดู
ค่ะ
นะครับก็ ต้องบอกว่าทีมชุดนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยมีอนาคตนะ
ค่ะ
ที่จะถูกดันไปสู่ทีมบอลโลก
ครับ
ทีมชุดใหญ่ต่อไปในอนาคต นะครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าโอเคนะครับสิ่งที่เรามีเนี่ยก็คือหัวจิตหัวใจในความเป็นนักสู้ แต่ว่าความ มีหัวจิตหัวใจในความเป็นนักสู้เนี่ยอย่างเดียวเนี่ย
ไม่พอ
มันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการที่เราจะก้าวขึ้นไปอยู่แถวหน้า ของระดับเอเชีย
ค่ะ
นะครับก็คืออย่างน้อย ถ้าคุณจะไปฟุตบอลโลกคุณต้องติด top 5 หรือว่าอย่างน้อยคุณต้องไปฟุตบอลโอลิมปิก นะครับมันเป็นครรลองมันเป็นสิ่งที่เป็น step เนี่ยทีนี้ทำอย่างไรผมว่าในทัวร์นาเมนต์ที่กาตาร์เนี่ยเราได้เรียนรู้จากคู่ต่อสู้มากทีเดียว
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีเหนือนะครับซึ่งเราจะบอกเฮ้ยเราก็ไม่ได้แพ้ซาอุนะ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้แพ้เกาหลีเหนือแต่ต้องดูใน detail และรายละเอียดของการเล่นนะครับเราอาจวิ่ง 90 นาทีไม่มีหมดก็จริง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเรื่องของความแข็งแรงเวลาเบียดกระแทกกันหรือการชิงเหลี่ยมเนี่ย
อืม กระเด็นเลยล่ะ
เราก็ยังมีหลายๆเหลี่ยมที่เราเสียเปรียบเขา
ค่ะ
ต้องหันกลับมาทบทวนนะครับเช่นเดียวกับเรื่องของการต่อบอลบางทีเราบอกเทคนิคติกี้ตาก้าอะไรที่เราเคยใช้ในอาเซียนได้เนี่ย มันใช้ในเอเชียไม่ได้
ค่ะ
ครับ
นะครับคือระดับนี้เนี่ยก็ต้องมีแบบแผนการเล่นที่มันชัดเจนว่าเราจะเล่นสไตล์แบบไหนอย่างไรจะรับแล้วเป็นรุกหรือรุกแล้วค่อยมารับหรือเล่นแบบบอลเป็นรองแล้วค่อยสวนกลับ
ค่ะ
นะฮะ หลายๆชาติในโลกนี้ทำให้เราดูอย่างคอสตาริกาทำให้เราดูในฟุตบอลโลก ว่าตัวเล็ก นะสรีระเนี่ยเสียเปรียบคนอื่นแต่ก็สามารถต่อกรหรือสู้กับทีมระดับโลกจนกระทั่งเข้ารอบลึกๆของฟุตบอลโลกได้
ค่ะ
ผมว่าวิธีพวกนี้ ซิโก้น่าจะไปศึกษาดู
ครับ
นะครับ
ก็เป็นเวทีนี้แหละที่ทำให้เขาได้กลับมาเรียนรู้แล้วกันแล้วก็พัฒนาต่อยอดนะครับ
ครับนักฟุตบอลก็เรียนรู้โค้ชก็เรียนรู้
ซึ่งการ ใช่ คือช่วยกันนะครับพัฒนาต่อไปเพราะว่ารากฐานของฟุตบอลเนี่ยคือถ้าเกิดจะตั้งแบบให้ถูกต้องเนี่ยก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นชาติชั้นดีที่เราจะสามารถเลียนแบบว่างั้นเถอะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ใช้ได้เพราะว่าเขาก็สร้างจากฐานเด็กคือถ้าบอลเด็กยังไปบอลโลกไม่ได้ที่พี่ซิโก้เคยบอกเนี่ยบอลชุดใหญ่ก็ไม่มีทางไปได้
คือสิ่งที่ซิโก้ทำสำเร็จก็คือทำให้แฟนบอลยุคใหม่ๆเนี่ยดูฟุตบอลอย่างเข้าใจขึ้นว่าฟุตบอลมันมีคลาสมีระดับของมันอยู่
ครับ
นะฮะและที่สำคัญก็คือ ไม่ใช่ว่าบอลแพ้บอลตกรอบแล้วก็ปลดโค้ชล่ำไป
ครับ
ความต่อเนื่องมันก็จะไม่มี
อ่า
นะครับสิ่งเหล่านี้ บอกตรงในการที่ ผมวิเคราะห์เรื่องของสถานการณ์การเลือกตั้งด้วยนะ
ค่ะ
มองถึงอนาคตว่าเราจะมีผู้นำแบบไหนอย่างไรเนี่ยผมก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ ว่านโยบายของ ผู้นำ
ท่านใหม่
นะครับถ้าเป็นท่านใหม่เลยนะฮะ จะออกมาอย่างไรเกี่ยวกับทีมชาติ
ค่ะ
อย่าลืมว่าท่านไม่ได้มีตัวคนเดียวนะถ้าก็มีทีมงานที่ปรึกษา
ครับ
นะฮะมีคนที่คอยหนุนหลังคอยเขาเรียกว่าบอกบทอยู่ก็มี
ค่ะ
นะฮะ ไอ้ตรงเนี้ย ถามว่า ซิโก้เนี่ย สำหรับผมนะ ผมว่าเขายังอนาคตเขาเนี่ยสำหรับแฟนฟุตบอลเนี่ยเขาให้ซิโก้เกินร้อยแต่ว่าผมในฐานะสื่อเนี่ย
ครับ
ผมว่าอนาคตซิโก้ก็ยังไม่แน่นอน
โดยซิโก้เขาก็ออกมาบอกเองเหมือนกันว่าก็ต้องรอดูทิศทางของการเลือกตั้งด้วย
นะก็ยังไม่แน่นอน ถูกต้องนะทางที่ดีเนี่ยอย่าไปยืนอยู่บนความขัดแย้ง
อืม
ค่ะ
หรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงถ้าเป็นคนฟุตบอล นะครับ คนที่อยู่ในวงการฟุตบอลคนที่ทำฟุตบอลอยู่ผมไม่ห่วงเพราะพวกนี้ รู้อยู่แล้วว่าจะต้องให้ซิโก้สารงานต่อไป แต่ถ้าไม่ใช่ ผมไม่การันตีก็แล้วกันนะครับอนาคตของเกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับเรื่องราวของอนาคตทีมชาติทุกอย่างมันก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของการเลือกตั้งเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เรามองเห็นอยู่แล้วนะครับว่า ทางแต่ละฝั่งแต่ละขั้วเขาก็มีวิธีการที่แตกต่างกันในการบริหารจัดการ
ก็ฝากด้วยแล้วกันอะไรที่ดีอยู่แล้วก็อย่าไปเปลี่ยนแปลงมัน
ก็ทำต่อไป
นะครับอย่า
อะไรที่ไม่ดีก็เปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีอันนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์